หลายคนงงว่าเกิดอีหยังขึ้นกับทางอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ นายห้างที่เกือบติดคุก ออกมาโพสต์รัวๆถึงคดีที่กำลังเป็นคดีดังในตอนนี้สำหรับนายห้างค่ายเพลงค่ายดังนะคะ ที่ศาลพิพากษาให้จำคุก แปด ปีนั่นเองค่ะ พี่น้องที่เป็นประเด็นในตอนนี้ หลายๆคนก็งงว่าเกี่ยวยังกันกับทางอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะคืออยู่คนละสายงานคืออยู่คนละอันละแนว ต้องย้อนความไปก่อนนะคะ ในตอนที่มีปัญหาตั้งแต่สองปีปีสองปีที่แล้วนะคะ ทางนายห้างประจักษ์ชัยนะคะก็ได้มีการยื่นมือไปซอยคู่กรณีนั่นเองค่ะ เอ่ยชื่อได้เลยคือคือพี่เอมิลานั่นเอง แล้วก็ได้มีการฟ้องกันไปฟ้องกันมานายห้างประจักษ์ชัยก็เกือบนะคะ โดนคดีหมิ่นประมาทจำคุกไปเช่นเดียวกันสาวเนยก็ได้มีโอกาสเฮ็ดคลิปเพิ่นอยู่ตอนนั้นนะคะ แต่เพิ่นก็น่าจะชนะหรือว่ามีการประกันตัวศาลจะสั่นสิตามกฎหมายเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้ติดคุกเพิ่นเกือบติดคุกซื่อๆสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมให้เหยียบอยู่ฝ่ายเดียวค่ะพี่น้องเพิ่นออกมาโพสต์แล้วก็ตกใจ เอฟ ซี ก็บอกว่าโอ้โหพญประจักษ์ชัยเอาจริงเอาแท้นะคะได้ที่ก็คือแบบโอ้โหโพสต์เลย ตั้งแต่เมื่อวานโพสต์รัวๆมาจนถึงวันนี้สำหรับประเด็นประเด็นนี้ถามความมาแล้วหูแล้วว่ามันเกิดจากอีหยังนะคะ ถ้าอาจารย์ประจักษ์ชัยได้โพสต์ในหมู่บ้านโพสต์แรกนะคะได้โพสต์ว่าพรากผู้เยาว์แปดปีไม่รอลงอาญาเกมแล้วมั่นจบแล้วแฟรงค์อ่าขออโหสิกรรมต่อกันและกันนะครับเพื่อนมาสิครับพี่น้องและโพสต์ต่อมาที่เป็นกระแสนะคะ คนตัดไปลงแอปดำแอปแดงเต็มเยอะแยะมากมายบอกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเอาจริงนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการแซะเบาๆค่ะพี่น้องอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะได้โพสต์บอกว่า แฮชแท็กผมเป็นนายห้างที่เกือบติดคุกครับ วงเล็บคดีหมิ่นประมาทวงเล็บปิด แต่มีนายหน้าเออนายห้างท่านหนึ่งต้องติดคุกวงเล็บคดีพรากผู้เยาว์วงเล็บปิด วันนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัย จึงขออาจารย์นักดนตรีลดคีย์ลงครึ่งคีย์ขอบคุณครับ อืมโพสต์สั้นๆได้ใจความมากๆนะคะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้ก็ได้เหรอครับ แซะแล้วหนึ่ง เออ ผมก็ตั้งใจอ่านครับนอเพิ่นมาสิครับพี่น้อง เออ อ่านแบบนี้ก็คือแบบงงไปด้วยนะคะ ขยี้มากค่ะนายห้าง เออ ข้อมูลมีหลายรายค่ะ เข้าเดือนจำมือใดนอกนะสิคะพี่น้องอาจารย์กระไดก็คือมีการมาโพสต์แล้วก็เชิงแบบติดตลกนิดหน่อยนะคะสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยได้มีการมาโพสต์โพสต์นี้เพิ่นก็ว่าอย่าวาเด้อเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องทำไมก็คือแปดปีไม่รอลงอาญาค่ะบอกแล้วค่ะกรรมยุติธรรมเสมอสำหรับประเด็นนี้นะคะเราก็ไม่ขอเอ่ยชื่อสำหรับนายห้างท่านนี้ที่ได้มีการลงอาญาแปดปีนะคะติดคุกคดีพรากผู้เยาว์หลายๆคนกับพ่อสิหูอยู่ไผบ่หูไปเสิร์ชตอนนี้เลยค่ะพี่น้องเออไปเสิร์ชตอนนี้เลยนายห้างติดคุกแปดปีคดีพรากผู้เยาว์ขึ้นมาเลยบ่เป็นผู้ใดค่ะพี่น้องหนาเมืองเกิงอยู่เต็มแอปดำแอปแดงสามารถไปหาเบิ่งได้และทางอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้มีการโพสต์กับประเด็นนี้นะคะบอกว่า ตอนนี้นช อ่าอยู่โกงราศีค่ะพี่น้องแฮชแท็กนชอยู่โกงโกนหัวเข้าเรือนจำแล้วสรุปว่าได้ประกันตัวนะคะกลัวออกช่องทางธรรมชาติประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าหลังจากประเด็นออกมาเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการบอกว่าจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่ายังไงเพราะว่าแพ้คดีมาสองครั้งแล้วครั้งนี้ไม่มีการประกันตัวนะคะได้มีการโกนหัวเขาเรือนจำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องก็ต้องรอ ตอนต่อไปว่าจะเกิดอีหยังขึ้น และทางนายห้างก็มีการโพสต์อีกนะคะพร้อมกับ เนี่ยค่ะเป็นรูปภาพคู่กับทนายนะคะแล้วก็พี่เอ๋ เป็นพี่เอ๋เนี่ยพี่เอ๋นายห้างแล้วก็ ทนายความนะคะเป็นทนายอ่าทนายพจน์นะคุณมาสิค่ะพี่น้องทนายเก่งแฮชแท็กขอบคุณทนายเก่งขอบคุณทนายพจน์น้องเอ๋มิราสู้มาด้วยกันกินข้าวน้ำกันเด้อคุณมาสิค่ะพี่น้อง โอ้มหากาพย์นะคะพี่น้องเพิ่นว่าปีหก หกเจ็ด หกหก หกห้า หกสี่ตั้งปีหกสี่พี่น้อง มหากาพย์นี้ตั้งแต่ปีหกสี่นะคะเพิ่งจบและทางนายห้างก็ได้มีการมาโพสต์นะคะถึงความคืบหน้านี่แหละแล้วก็ ประเด็นนี้แล้วก็มีการโพสต์อีกในห้าชั่วโมงที่ผ่านมาก็โพสต์บอกว่า คดีพรากผู้เยาว์หลายคนเข้าใจผิดนะคะสำหรับประเด็นนี้เพราะว่านักข่าวเข้าใจผิดมาตลอดว่าเอไม่ได้เป็นคนฟ้องนะอ่าพี่เอไม่ได้เป็นคนฟ้องเองนะแม่เอเป็นโจทก์เป็นคนฟ้องครับ แม่ผู้ปกครองโดยชอบธรรมไม่ยินยอมให้พรากลูกเขาไปทั้งไม่เยียวยาให้แม่เอตามข้อตกลงกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลยฟ้อง ไม่มีการเยียวยาให้ลูกสาวแล้วก็ไม่มีการทำตามคำพูดที่ได้พูดไว้อยู่เฮียนพยาบาลค่ะพี่น้องไปกินน้ำเย็นพยาบาลมาแล้วครั้งหนึ่งแต่พอได้เฮ็ดตามขอตกลงไว้ก็เลยฟ้องตอนแรกว่าสิบ่ฟ้องนั่นเองเพราะว่าบางคนก็บอกว่าลูกสาวยินยอมเองไหมตอนนั้นอยู่กินกันฉันสามีภรรยานั่นเองค่ะทางอาจารย์ก็ได้มาโพสต์อยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้โพสต์อะไรอีกแล้วก็เป็นการโพสต์ ชาวเน็ตก็บอกเลยว่า อาจารย์แซะหรือเปล่าอาจารย์แซะใครหรือเปล่ามาโพสต์แบบนี้ไว้อะไรบอกให้นักอาจารย์อาจารย์นักดนตรีลดคีย์ลงครึ่งคีย์เพื่อไว้อะไรให้กับคดีความนี้ค่ะกับ ตอนนั้นเพิ่นก็เกือบไงตอนนั้นก็คืออาจารย์โดนฟ้อง เกือบติดคุกเช่นเดียวกันนะคะคดีหมิ่นประมาทในตอนนั้น ก็เกือบติดคุกคือกันที่เพิ่นกัชนะมาได้แต่ว่า เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจังใดกะถ้าเบิ่งติดตามต่อไปนะคะสำหรับคดีคดีนี้เพราะว่าบางคนก็แบบตกใจว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยหมายถึงใครเพราะว่านายห้างในประเทศไทยเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคนติดตามจริงๆจะรู้ว่าคู่กรณีของนายห้างประจักษ์ชัยคือนายห้างคนไหน และเป็นนายห้างที่เป็นอดีตสามีของพี่เอนั่นเองนั่นแหละค่ะที่เป็นประเด็นในตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจารย์ประจักษ์ชัยได้มีการยื่นมือแล้วก็ จ้างทนายอะไรช่วยพี่เอตอนนั้นพี่เอมิรายังไม่ค่อยมีชื่อเสียงแล้วก็ท่านได้มีเงินพอที่จะจ้างทนายบ่มีแบบเอาง่ายๆก็คือไม่มี บ่มีทุนบ่มีพรรคบ่มีพวกอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยื่นมือไปซอยในตอนนั้นกะจนเกิดการฟ้องร้องกันกับอาจารย์ประจักษ์ชัยนั่นเองค่ะเจ้าใดก็ฝากไว้นำสำหรับคดีคดีนี้ก็ถือว่า เอฟ ซี บอกว่าเป็นการแซะเบาๆนะคะในแอปดำก็บอกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยประจักษ์ชัยก็คือแบบได้ที่กระแสเอาใหญ่เลยนะคะกะสมกับเพิ่นแซะอยู่ว่าเพิ่นกระโดนมากคือกันนะคะเกือบติดคุกไปคือกันในบ่กี่ปีที่ผ่านมานี่นะคะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวๆของอาจารย์ประจักษ์ชัยไว้เพียงเท่านี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำนะคะ